อารักษ์สุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ครับ ชื่อนวัตกรรมนะครับ InnovestX Super App ครับ
ถ้าคุณมีเงินเก็บ
แต่ไม่รู้จะเริ่มลงทุนยังไง
ขอแนะนำเลยฮะ InnovestX แอปการลงทุนที่เข้าใจคุณ
ครับเราในฐานะบริษัทหลักทรัพย์นะครับเราก็มีหน้าที่ที่จะทำให้ผู้ถือหุ้นนะครับผู้นักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าถึงตลาดทุนได้อย่างดีที่สุดนะครับปลอดภัยที่สุด แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดในการที่จะเข้าถึงนะครับเราได้ผลตอบแทนที่ที่สอดคล้องกับความเสี่ยงนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็เล็งเห็นนะครับว่านักลงทุนในเมืองไทยเนี่ยจริงๆมีปริมาณค่อนข้างน้อยนะครับมีประมาณแค่ไม่ถึงสามล้านคนดีซึ่งถือว่าน้อยมากเราเองก็ถามคำถามว่าเพราะอะไรนะครับเราก็ค้นพบว่าการเข้าถึงการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับแล้วก็อาจจะเข้าถึงได้ไม่ทั่วถึงมากนักนะครับจึงเป็นที่มาที่ไปของการคิดนวัตกรรมอันนี้ทำยังไงให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าถึงตลาดทุนได้ง่ายและสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแอปพลิเคชันนี้มีจุดเด่นอยู่สามจุดนะครับตั้งแต่จุดเริ่มเลยนะครับการเข้าถึงการลงทุนเพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาเปิดบัญชีนะครับการที่จะทำเรื่องของแอปพลิเคชันเนี่ยเราพยายามทำให้ง่ายที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับโดยการที่จะสามารถเปิดบัญชียืนยันตัวตนเนี่ยทุกอย่างผ่านอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะฉะนั้นมีแค่บัตรประชาชนหนึ่งใบนะครับสามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันนี้ได้ภายในหลักไม่กี่นาทีนะครับ จุดเด่นที่สองเนี่ยที่เราพูดคุยกับนักลงทุนก็คือว่าค่อนข้างที่จะยากในการบริหารจัดการ portfolio ของเขานะครับมีสินทรัพย์หลายรูปแบบที่เขาอยากจะลงทุนเราก็เลยพยายามจะทำในภายใต้คอนเซ็ปต์ที่เรียกว่าครบจบที่เดียวนะครับสามารถลงทุนในหลักทรัพย์สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับหลักทรัพย์อย่างเช่นหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศนะครับกองทุนรวมหรือว่าตราสารหนี้ต่างๆเนี่ยสามารถทำได้นะครับเดียวกันแล้วก็เล็งเห็นที่มาที่ไปของสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับอย่างเช่นบล็อกเชนที่ใช้เป็นเรื่องของ Bitcoin นะครับหรือว่า Ethereum เนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถเอามาผนวกอยู่ภายใต้แอปพลิเคชันเดียวนะครับอันนี้เป็นของเราเป็นแอปพลิเคชันแรกแอปพลิเคชันเดียวในประเทศไทยที่สามารถทำเรื่องนี้ได้นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยและก็นักลงทุนเนี่ยสามารถมองครบทุกๆมิติได้นะครับและส่วนที่สามเนี่ยที่เราเล็งเห็นอีกอันหนึ่งก็คือว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องยากมือใหม่เนี่ยเข้ามาในการลงทุนก็มีความกังวลนะครับเราก็ใช้เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยในการที่ดีไซน์เรื่องของ portfolio เป็นการจัด portfolio ให้แล้วลูกค้าก็ค่อยๆเรียนรู้ไปกับกระบวนการนะครับแล้วเดี๋ยวพอมีความชำนาญก็อาจจะสามารถลงทุนในแต่ละตัวด้วยตัวเองนะครับ นวัตกรรมนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ นวัตกรรมนี้นะครับก็เป็นนวัตกรรมที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ของนักลงทุนนะครับเพื่อทำให้เข้าถึงการลงทุนได้ง่ายขึ้นนะครับได้อย่างมีความรู้นะครับมีความปลอดภัย แล้วก็ได้รับผลการตอบแทนที่เหมาะสมกับความเสี่ยงนะครับเราก็หวังว่าจะช่วยส่งเสริมให้เรามีนักลงทุนมากขึ้นนะครับในในประเทศไทยเพราะเราเชื่อว่าการลงทุนเนี่ยเป็นการสร้างความมั่นคงความมั่งคั่งในระยะยาวนะครับก็หวังว่าจะเป็นการสร้างความยั่งยืนให้อีกรูปแบบหนึ่งครับ